อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ จะกินยังไงล่ะคะเนี่ย เอา จะกินยังไงทันล่ะคะ เพื่อนลองว่ามา กินจังใดทัน ดูหญ้า หญ้ากับผัก งามพอๆกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สี่กอนะเพื่อนๆนะ สี่กอ ถอนมาแปะไว้ ตัดกินไปละ สองสามอัน แต่กินไม่ทัน โอ้ย ใครเอาปลาเผามากินหน่อยเร็ว เมี่ยงปลาเผาเพื่อนๆ มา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  กินบ่ทันแล้วเพื่อนๆ มาเอาไปกินเนี่ยเร็ว มึงเนี่ย เจ๊นะ ปลูกในยางรถยนต์นะคะ เหลือกินค่ะ ปลูกแค่นี้ก็เหลือกิน เนี่ย ที่เอามาแต้มไว้ใหม่ ต้นเหลือๆ เนี่ย เห็นไหมคะ โตหมดแล้ว ดูสิ เพื่อนๆ ผักกาดหอมปลูกง่ายๆ ไม่มีสารเคมีนะคะ อันนี้ก็คือปลอดสารเลย สามารถทานได้เลย มีแต่ดิน แล้วก็ใส่ขี้วัว ใส่น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM แค่นี้ค่ะ เหลือเฟือค่ะเพื่อนๆ จะเอางามแค่ไหน มาส่งพลังให้เพื่อนๆตอนเช้านะคะ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ